ตัวอ้วนพี่น้องมึง อืม แซ่บๆน้ำจิ้มก็แซ่บๆพี่น้อง สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะจ้า พี่น้องมื้อสิพามากินหมกหอยเชอรี่จ้ะพี่น้องเดี๋ยวพี่น้องจ๋าหมกหอยเชอรี่ตัวใหญ่ๆพี่น้องป๋า มาพี่น้องมามาแซ่บนำกัน อันนี้แกะไว้แล้วพี่น้องจ้านี่ ป๋าคำแดกใส่รถพี่น้อง เอาตามันออกก่อนพี่น้องจ้า บ่กล้ากินตามันพี่น้อง อืม มาพี่น้องมา อืม อืม เกิดสำลักพี่น้อง ตัวอ้วนพี่น้องมึง อืม อ้วนคักพี่น้องจ๋า อืม ต้มมาสุกเรียบร้อยพี่น้อง แซ่บๆน้ำจิ้มก็แซ่บๆพี่น้อง อืม แช่ไว้สองมื้อนี่พี่น้อง ย้านเพิ่นหยะ แช่ไว้โดนเติบจ้ะ อืม น้ำจิ้มแซ่บ อืม เริ่มจ่อยแล้วพี่น้อง อืม บ่หยาบเด้อจ้ะพี่น้อง ป๊าดบางคนเพิ่นก็กินทั้งขี้เลยพี่น้อง เพิ่นเสียดายเนาะ เยิ้มๆ อืม มีแต่ตัวอ้วนๆพี่น้อง ตั้งแต่มันต้องเอาตาออกแล้วพี่น้องจ้า อืม อืม ไข่เพิ่น สีไข่เพิ่นงามงามพี่น้อง แซ่บนำกันจ้ะ อืม คนมักกินก็สิว่าแซ่บพี่น้อง หอยเชอรี่ก็แซ่บคือกันเด้อจ้ะ อืม ไข่เพิ่นบักใหญ่เลยพี่น้อง ปาดอันนี้ไหม ใหญ่ <coughs> หัวใหญ่ค่ะพี่น้อง อืม ใหญ่ๆจั่งซี้ก็บ่หยาบเด้อจ้ะพี่น้อง ว้าว อืม โอ้ย เสียงลูกสาวพี่น้องจ้ะ อืม ลูกสาวเพิ่นหยอกกันกับพ่อเพิ่นพี่น้อง อืม อืม แซ่บหลายพี่น้อง อืม ป๊าด อืม ฟินฟิน น้ำจิ้มน้อยพี่น้อง อืมตัวนี้น้อยน้อยหน่อย อืม น้ำจิ้มขึ้นคอ อืม ป๊าดพี่น้องคือแซ่บแท้ อืม ค่ะ อืมออกเป็นพวงเลย เป็นหอยปังคือสิดีเนาะพี่น้องออกเป็นพวงแบบนี้แหม หอยปังนี่ บ่ค่อยออกพี่น้อง อืม แซ่บ บ่หยาบเด้พี่น้องแซ่บดี อืม หัวน้อยก็แซ่บหัวใหญ่ก็แซ่บพี่น้องจ๋า ต้มแล้วใหม่ๆเลยพี่น้อง อืม หลุดมือพี่น้อง อืม แซ่บพี่น้องจ๋า ตัวสุดท้าย แซ่บๆนำกันจ้ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมคลิปหลายๆเด้อจ้า สวัสดีจ้า